สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมเพจบิ๊กเกรียนพาทุกท่านนะคะ มาดูการให้บริการนะคะ ของสถานีบริการน้ำมัน พี ที ที สเตชั่น นะคะ โดยเฉพาะมาตรการ New Normal ค่ะ ว่าเขาจะมีวิธีการบริหารจัดการยังไง เราไปชมกันค่ะ นี่นะคะเรามาจอดรถตรงหัวจ่ายแล้วนะคะ เมื่อเรามาถึงนะคะ
สวัสดีครับ พี ที ที สเตชั่น ยินดีให้บริการครับเติมน้ำมันอะไรดีครับ
เก้าห้าเต็มถังค่ะ
เก้าห้าเต็มถังนะครับ ขออนุญาตตั้งป้ายนะครับ
ค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะพนักงานที่นี่ค่ะ มีการป้องกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้ากากผ้าหรือสวมถุงมือนะคะ ในการให้บริการรวมถึงนะคะ ที่เห็นเป็นสติกเกอร์สีส้มนี้ก็คือผ่านการวัดอุณหภูมิก่อนทำงานแล้วนะคะ ว่าอุณหภูมิปกติสามารถให้บริการได้นะคะ นี่นะคะ โอเคค่ะ เก้าห้าเต็มถังค่ะ เมื่อเข้ามาใช้บริการของสถานีบริการน้ำมัน พี ที ที Station ในยุควิถีชีวิตใหม่หรือ New Normal นะคะ สิ่งที่สัมผัสได้คือความอุ่นใจจากมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข ผ่านมาตรการวัดเว้นไวค่ะ วัดคือการวัดอุณหภูมิพนักงานที่ต้องไม่เกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส ทุกครั้งก่อนเริ่มให้บริการรวมถึงพนักงานทุกคนต้องสวมใส่หน้ากากผ้าและถุงมือตลอดเวลาค่ะ เว้น คือการเว้นระยะห่างการให้บริการลูกค้าและพนักงานอย่างน้อยหนึ่งเมตรค่ะ แม้แต่ในช่วงของการจ่ายเงินก็คุมเข้มเพื่อลดการสัมผัสกับลูกค้าโดยตรง ด้วยการใช้ภาชนะรองรับเงินสดและบัตร หรือจะมีทางเลือกด้วยการจ่ายเงินด้วย คิว อาร์ Payment เพียงสแกน คิว อาร์ Code และรอรับใบเสร็จ ซึ่งสะดวกรวดเร็ว ลดการสัมผัสเงินสดอีกด้วยค่ะ ส่วนเรื่องความสะอาดพบว่าพนักงานมีการทำความสะอาดหัวจ่าย อุปกรณ์ต่างๆอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะภาชนะรองรับเงินสดและบัตรจากลูกค้า แบบคันต่อคันค่ะ ไว ไวในเรื่องการให้บริการ ตั้งแต่มีรถเข้ามาจอด ไปจนถึงรถเคลื่อนออกจากหัวจ่ายน้ำมัน ใช้เวลาเพียง สามถึงห้า นาทีเท่านั้นค่ะเช่นเดียวกับการทำความสะอาดห้องน้ำที่รวดเร็ว สะอาด ปลอดภัย ไร้กังวลค่ะ นอกจากนี้ยังพบว่าร้านค้าภายในสถานีบริการน้ำมัน พี ที ที สเตชั่น อย่างร้านกาแฟคาเฟ่อเมซอน ร้าน Texas Chicken ก็มีการใช้มาตรการวัดเว้นไว้เช่นเดียวกันค่ะ มีการเช็คอินและเช็คเอาท์บนแอปพลิเคชันไทยชนะ มีการวัดอุณหภูมิลูกค้า ขอความร่วมมือลูกค้าสวมหน้ากากผ้าตลอดเวลาที่อยู่ภายในบริเวณร้าน เว้นการใช้เงินสด ด้วยการใช้ คิว อาร์ Payment ชำระสินค้าและบริการค่ะ รวมถึงมีการเว้นระยะห่างที่นั่งภายในร้าน และให้บริการด้วยความรวดเร็ว เพื่อให้ลูกค้าสามารถเข้ามาใช้บริการในสถานีบริการน้ำมัน พี ที ที สเตชั่น อย่างครบวงจร โดยใช้เวลาไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ จากแนวทางการให้บริการแบบใหม่เพื่อสอดรับวิถี New Normal จึงทำให้เรารู้สึกมั่นใจและอุ่นใจทุกครั้งที่เข้ารับบริการที่สถานีบริการน้ำมัน พี ที ที สเตชั่น ค่ะ ทั้งหมดจะเห็นถึงความใส่ใจของบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน หรือ โอ อาร์ นะคะ ที่ให้ความสำคัญกับผู้รับบริการทุกคนค่ะ